เป็นสิ้นเดือนที่รู้สึกเราเหมือนกับว่าจะสิ้นใจนะจ๊ะพี่จ๋า เพราะว่าตอนนี้บัญชีที่ร้านติดตัวแดงแจ๊ดแจ๋เลยจ้ะ พยายามประคับประคองกันแบบสุดฤทธิ์นะจ๊ะพี่จ๋า มีเงินเก่าเงินเก็บอะไรตรงไหนจกออกมาจ้ะเอามาหมุนก่อนนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ลุงอ้วนบอกว่าถ้ายังจะหมุนแบบนี้จะต้องได้ขายไตกันแล้วเด้อ ก็เลยเป็นที่มาของแม่ครัวคนยากแม่ครัวยอดประหยัดคนนี้ไงล่ะจ๊ะพี่จ๋า เมื่อก่อนคือฟุ่มเฟือยมาก กินทิ้งกินขว้างมาก ซื้อทุกอย่างที่อยากกินแต่ไม่ได้กินทุกอย่างที่ซื้อมานะจ๊ะ ตอนนี้ก็พยายามทำกินเองให้ได้เกือบทุกมื้อที่บ้านนะจ๊ะ แล้วซื้ออะไรมาแต่ละอย่างก็ใช้ให้มันคุ้มค่าจ้ะ บางทีก็สงสารลุงอ้วนนะ แบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยแกเราลำบากเกินไปไหม หรือว่าลุงอยากกินอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ลุงก็บอกว่ากินได้ไม่เป็นไร คือด้วยสถานการณ์แบบนี้ถ้าไม่ช่วยกันนะ มันก็จะแย่กันไปใหญ่ ถามว่ามันก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นว่าแบบมันจะแบบขาดทุน มันจะอยู่ไม่ได้จะต้องปิดร้านปิดกิจการอะไรมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือมันยังขายได้มันยังหมุนไปได้แต่ว่าเราไม่ได้หมุนคล่องเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นอะไรประหยัดได้โอก็พยายามประหยัดนะจ๊ะ แล้วความโชคดีของโอก็คือโอมีกัลยาณมิตรที่ดีเยอะมาก คือจะมีคนหิ้วของมาฝากเอาอะไรมาให้ตลอด มีดวงเรื่องของกินมาก ก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะว่าทำไมโอถึงกลมตุ้ยหนุ่ยอยู่แบบนี้ ที่พูดแบบนี้ไม่ได้ว่าโอเห็นแก่ของกินนะ แต่โอแบบว่าซาบซึ้งน้ำใจที่แบบที่มีคนนึกถึงอะ อย่างบางคนรู้ว่าเราอุ๊ยกินแบบชอบกินส้มตำก็เก็บมะละกอมาฝาก อุ๊ยชอบกินผักก็เก็บผักเชลมาฝาก ซื้อขนมซื้ออะไรมาฝากอย่างเงี้ย จะมีอย่างนี้มาที่บ้านตลอด อย่างช่วงนี้ก็จะเป็นมะม่วงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งพักหลังมาลงคลิปทำกับข้าวทำอะไรบ่อยใช่ไหม พอเขาเห็นน่ะ ก็มีกับข้าวมาฝาก มีวัตถุดิบมาฝากตลอดสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะ
ท่ามกลาง
แล้วโอก็ยังมีมีคนดีๆแบบนี้เข้ามาในชีวิตตลอดเลยอะ
นับได้ว่าแต้มบุญอันน้อยนิด
ของโอยังพอมีเหลืออยู่สินะเมาเรื่อยเปื่อยไปอีกแล้วจ้า
เมา
ตอนนี้กับข้าวก็เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะจ๊ะ แล้วมาต่อกันที่น้องเกาเหลาไก่ที่ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตั้งแต่วันนั้นยังไงล่ะ เครื่องเคราต่างๆยังมีอยู่ครบนะจ๊ะ วันนี้ก็เลยแปลงร่างน้องมาให้กลายเป็นเกาเหลาจ้ะ ไม่เสียชื่อแม่บ้านยอดประหยัดจริงๆ โรยหนังไก่ไปด้วยนะจ๊ะ ซึ่งหนังไก่อันนี้ลุงอ้วนจองแต่เพียงผู้เดียวโอหมดสิทธิ์จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวไขมันจะเกินนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ ปุยปุย